สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้เป็นสมาชิกตัวน้อยๆในอ้อมกอดของท่านด้วยนะคะ ริมฝีปากของเขาแตะริมฝีปากของเธอเบาๆ ก่อนจะค่อยๆขยับเป็นความเร่าร้อนขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งทั้งสองจมดิ่งอยู่ในความรักอย่างดูดดื่ม นิยายเรื่อง รักนี้ไม่มีวันลืม แสงแดดอ่อนๆส่องกระทบเลนส์แว่นตาของฟ้าใสขณะที่เธอมองลงไปในหนังสือเล่มโปรด ดวงตาเปล่งประกายด้วยความสุข ฟ้าใสจมดิ่งอยู่ในโลกแห่งจินตนาการที่สร้างสรรค์ขึ้นจากตัวอักษรแต่ละตัว อีกนิดเดียวก็จะจบแล้วสินะ เสียงของฟ้าใสเปล่งออกมาเบาๆขณะที่เธอกำลังอ่านอย่างเพลิดเพลิน เสียงแผ่นกระดาษในหนังสือถูกพลิกไปมาเบาๆ ดวงตาคู่สวยจดจ่ออยู่กับตัวอักษรบนหน้ากระดาษ แต่แล้วสายตาก็เผลอเงยขึ้นไปมองชายหนุ่มร่างสูงใบหน้าคมเข้ม ที่กำลังยืนเลือกหนังสืออยู่ที่ชั้นหนังสือด้านตรงข้าม เขาคืออาจารย์ธันวานั่นเอง อ่านหนังสืออะไรอยู่หรือครับ เสียงทุ้มนุ่มๆดังขึ้น ทำให้ฟ้าใสรีบเก็บหนังสือใส่กระเป๋าเป้ เธอเงยหน้าขึ้นสบตาคู่คมที่กำลังมองมาพร้อมกับรอยยิ้มที่อบอุ่น ฟ้าใสรู้สึกเลือดไหลพุ่งขึ้นมาบนใบหน้าจนร้อนวูบวาบไปหมด คะ คือหนูแค่มาอ่านหนังสือเล่นค่ะ อาจารย์ธันวาหัวเราะเบาๆ หนังสือเล่มหนาขนาดนี้ คงไม่ใช่อ่านเล่นแล้วมั้งครับ ฟ้าใสหัวเราะตาม ก็ หนูชอบอ่านหนังสือแนวนี้ค่ะ ใจของฟ้าใสเต้นเร็วขึ้นราวกับจะทะลุออกมาอยู่ภายนอกร่างกาย ในขณะที่อาจารย์ธันวาก็รู้สึกถึงความประหม่าของเธอเช่นกัน เขาหลงไหลในความสดใสและร่าเริงของฟ้าใสมาตั้งแต่แรกเห็นแล้ว ถ้าอย่างนั้นผมขอแนะนำหนังสือเล่มนี้นะครับ น่าจะถูกใจคุณ เขาหยิบหนังสือเล่มหนึ่งมาส่งให้ฟ้าใส เป็นหนังสือเกี่ยวกับวรรณกรรมร่วมสมัยเล่มโปรดของเขา ฟ้าใสตาโต จริงเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ อาจารย์ ฟ้าใสรับหนังสือมาด้วยความดีใจ เธอเก็บหนังสือเล่มใหม่ใส่กระเป๋าเป้ก่อนจะกล่าวขอบคุณอาจารย์ธันวาอีกครั้ง แล้วเดินออกจากห้องสมุดไปด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม วันนี้ที่โต๊ะม้าหินอ่อนข้างสนามฟุตบอลหลังเลิกเรียน ฟ้าใสกำลังนั่งทำการบ้านอยู่คนเดียวจู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาช้าๆ สวัสดีค่ะอาจารย์ เธอทักทายหลังจากเงยหน้าขึ้นเห็นอาจารย์ธันวาถือเอกสารมาหลายชุด ฟ้าใสทำการบ้านเสร็จหรือยังครับ เกือบเสร็จแล้วค่ะ งั้นผมขอตรวจหน่อยนะครับ อาจารย์ธันวานั่งลงข้างๆฟ้าใส พวกเขาทั้งคู่ต่างก็รู้สึกถึงบรรยากาศที่อบอุ่น ความใกล้ชิดทำให้หัวใจของทั้งคู่เต้นไม่เป็นจังหวะ มีอะไรปรึกษาครูได้นะครับ อาจารย์ธันวาลูบหัวของฟ้าใสเบาๆด้วยความเอ็นดู ก่อนจะลุกขึ้นยืนและเดินจากไปเงียบๆ ทำให้ฟ้าใสรู้สึกได้รับพลังแห่งความเมตตาแต่หัวใจของเธอก็รู้สึกเต้นตูมตามไม่เป็นจังหวะ อะไรกันนะเนี่ย ฟ้าใสถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วเริ่มเก็บอุปกรณ์ใส่กระเป๋าเตรียมกลับบ้าน ที่ห้องทำงานของอาจารย์ธันวาในตอนเย็น ไฟจากโคมไฟส่องสว่างกระทบกับกองเอกสารที่ถูกจัดกองไว้อย่างเป็นระเบียบบนโต๊ะทำงาน ที่เต็มไปด้วยหนังสือและปากกา อาจารย์ธันวานั่งทำงานอยู่คนเดียวสีหน้าเคร่งเครียด หลังจากเลิกงานอาจารย์ธันวามักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในห้องทำงานนี้ เพื่อเตรียมการสอนและตรวจงานของนักเรียน แต่ในคืนนี้ความคิดของเขากลับวนเวียนอยู่แต่เรื่องของฟ้าใส ทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้กับเด็กนักเรียนนะ เขาถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ก่อนจะหยิบรูปถ่ายของฟ้าใสออกมาจากลิ้นชัก โมเมนต์ที่ฟ้าใสยิ้มให้เขาในห้องสมุดยังคงติดตาตรึงใจ ความแตกต่างของอายุและสถานะทำให้เขาไม่กล้าที่จะแสดงความรู้สึกที่มีต่อฟ้าใสออกไป เขาเกรงว่าความสัมพันธ์นี้จะส่งผลกระทบต่ออนาคตของเขาทั้งคู่และเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างแน่นอน ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน เมื่อครั้งอาจารย์ธันวายังเป็นนักศึกษาปริญญาโท เขากำลังทำวิจัยเกี่ยวกับวรรณกรรมและได้พบกับอาจารย์ที่ปรึกษาที่เขารักและเคารพอย่างสูง อาจารย์ที่ปรึกษายิ้มอย่างอบอุ่น ธันวาคุณมีพรสวรรค์ทางด้านวรรณกรรมมากเลยนะคะ ขอบคุณครับอาจารย์ แต่ขอให้จำไว้ว่าอำนาจที่คุณมีในฐานะอาจารย์ต้องใช้ให้ถูกต้อง ไม่ควรนำไปใช้ในทางที่ผิดนะคะ คำพูดของอาจารย์สดใสอาจารย์ที่ปรึกษาของเขา ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวมาให้ได้ทบทวนบทบาทหน้าที่อยู่เสมอ ทำให้เขาตระหนักถึงความรับผิดชอบของตนเองในฐานะอาจารย์ตลอดมา เขารู้ดีว่าความสัมพันธ์กับนักเรียนเป็นสิ่งที่ต้องห้ามและต้องหลีกเลี่ยง อาจารย์ธันวาค่อยๆวางรูปถ่ายของฟ้าใสลงบนโต๊ะอย่างช้าๆ ก่อนจะหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาอ่าน เพื่อที่จะได้ลืมเรื่องราวที่ทำให้เขาใจเต้นไม่เป็นจังหวะไปให้ได้ เวลาผ่านไปช้าๆ เข็มนาฬิกาเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งฟ้าเริ่มสาง เขาลุกจากเตียงก่อนจะเดินไปเปิดหน้าต่างเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ ออกกำลังกาย แล้วทำภารกิจส่วนตัวก่อนไปทำงาน เช้าวันอาทิตย์ที่สดใส ในคาเฟ่เล็กๆบรรยากาศอบอุ่น ฟ้าใสกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่คนเดียว แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างกระจกเข้ามาทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นเป็นกันเองสบายๆ นอกจากจะเป็นนักเรียนที่เรียนเก่งมารยาทดีแล้ว ฟ้าใสยังชอบที่จะใช้เวลาว่างไปกับการอ่านหนังสือและฟังเพลง เธอเป็นคนที่เงียบขรึมและเก็บตัว แต่ก็แฝงไว้ด้วยความสดใสและความฝันที่อยากจะทำอย่างมุ่งมั่น ฟ้าใส มาทางนี้หน่อย เสียงเรียกของพลอยเพื่อนสาวดังแว่วมาแต่ไกล ทำให้ฟ้าใสเงยหน้าขึ้นมองไปยังโต๊ะที่ไม่ไกลมากนัก เห็นเพื่อนๆ กำลังโบกมือให้เธออยู่พร้อมกับรอยยิ้มที่สดใส ฟ้าใสยิ้มให้เพื่อนๆ มาแล้วมาแล้วจ้า ฟ้าใสเก็บหนังสือใส่กระเป๋าแล้วเดินไปนั่งร่วมวงกับเพื่อนๆ พวกเธอคุยกันเรื่องเรียนเรื่องเพื่อนและเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนกันอย่างสนุกสนาน แล้วฟ้าใสเป็นไงบ้าง ยังคงอ่านหนังสืออยู่เหมือนเดิมเลยนะ ก็ ว่างๆก็อ่านหนังสือไปเรื่อยๆแหละจ้า แม้จะพยายามทำตัวเป็นปกติ แต่เพื่อนๆก็สังเกตเห็นว่าฟ้าใสดูเหม่อลอยและเก็บตัวมากกว่าปกติ หรือว่ามีอะไรให้คิดมากเหรอจ๊ะ เปล่าหรอกแค่คิดถึงเรื่องเรียนนิดหน่อยเองแหละ ฟ้าใสตอบเพื่อนๆไปแล้วหลบสายตาเพื่อนไปทางอื่น เธอไม่อยากให้เพื่อนๆรู้ว่ากำลังคิดถึงอาจารย์ธันวาอยู่ คืนนี้ที่ห้องนอนของฟ้าใส แสงจันทร์ส่องสว่างเข้ามาทางหน้าต่างให้บรรยากาศที่อ่อนโยน เธอเอนตัวลงนอนบนเตียงมองขึ้นไปบนเพดานปล่อยความคิดไปเรื่อยเปื่อย ทุกคืนก่อนนอนฟ้าใสจะนึกถึงใบหน้าของอาจารย์ธันวาเสมอ ยากที่จะสะบัดออกจากหัวได้ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังฝันไป อาจารย์ธันวา คิดถึงจัง ฟ้าใสค่อยๆหลับตาลง ภาพของอาจารย์ธันวาเริ่มปรากฏขึ้นในความฝันของเธอ เช้านี้ที่โรงเรียนปัญญานิรันดร์ ฟ้าใสเดินเข้าไปในห้องเรียนตามปกติ แต่ก็รู้สึกใจเต้นแรงทุกครั้งที่เห็นอาจารย์ธันวาเดินเข้ามาในห้อง สวัสดีครับทุกคน อาจารย์ธันวายิ้มอย่างอบอุ่นให้กับนักเรียนทุกคนรวมถึงฟ้าใสด้วย เวลานี้ในห้องเรียนคณิตศาสตร์ แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างเข้ามากระทบกับกระดานดำเป็นประกาย ฟ้าใสกำลังนั่งเรียนอย่างตั้งใจ อาจารย์ธันวายืนอยู่หน้าห้อง สอนเนื้อหาด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ฟ้าใสเงยหน้าขึ้นมองอาจารย์ธันวาที่กำลังเขียนสมการอยู่บนกระดาน เธอรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่สบตาอาจารย์ธันวา มีใครสงสัยตรงไหนไหมครับ ไม่มีใครยกมือขึ้นตอบ ฟ้าใสอยากจะถามคำถามมากแต่ก็กลัวว่าจะดูเด่นเกินไป อาจารย์ธันวาสังเกตเห็นสีหน้าของฟ้าใส เขารู้ดีว่าเธอเป็นนักเรียนที่ฉลาดแต่ก็ค่อนข้างขี้อาย ฟ้าใสมีอะไรสงสัยไหมครับ ฟ้าใสหน้าแดง คะ คือหนูยังไม่เข้าใจตรงส่วนนี้ค่ะ ฟ้าใสชี้ไปที่สมการบนกระดาน อาจารย์ธันวายิ้มให้น้อยๆ แล้วเดินไปอธิบายให้เธอฟังทีละขั้นตอน ในขณะที่อาจารย์ธันวาก้มลงมาอธิบายให้ฟ้าใสฟัง ใกล้ชิดกันจนรู้สึกได้ถึงลมหายใจของกันและกัน จนทำให้หัวใจของทั้งคู่พองฟู เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ หลังจากที่อาจารย์ธันวาเดินกลับไปยังโต๊ะครู ฟ้าใสก็รู้สึกเขินอายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนีไปได้ หลังเลิกเรียนวันนี้ ฟ้าใสกำลังเก็บของใส่กระเป๋า เพื่อนๆของเธอชวนเธอไปทานข้าวเย็นด้วยกัน แต่เธอก็ปฏิเสธไปเพราะกะจะไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดก่อนกลับบ้าน ฟ้าใส วันนี้แกดูเขินๆอาจารย์ธันวานะ ฟ้าใสทำเป็นไม่สนใจ เปล่าสักหน่อยคิดกันไปเองหรือเปล่า เออเออแล้วแต่แกเลย ฟ้าใสยิ้มให้เพื่อนๆก่อนจะเดินออกจากห้องเรียนไป บายบายจ้าทุกคน หลังเลิกเรียนก่อนกลับบ้านของวันนี้ ฟ้าใสแอบมาที่ห้องสมุดอีกครั้ง เธอเดินไปยังชั้นหนังสือที่เคยพบกับอาจารย์ธันวาเป็นครั้งแรก ฟ้าใสหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาอ่าน แต่สายตาก็มักจะเผลอเหลือบไปมองประตูห้องสมุดอยู่ตลอดเวลา เธอหวังว่าจะได้พบกับอาจารย์ธันวาที่นี่อีกครั้งแต่ก็ไร้เงา วันนี้วันเสาร์ที่ห้องนั่งเล่นในบ้านของฟ้าใส บรรยากาศแสนอบอุ่น แม่ของฟ้าใสกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ใกล้ๆโซฟา ส่วนพ่อของเธอกำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่อย่างตั้งใจ แม่คะ หนูขอออกไปข้างนอกกับเพื่อนๆได้ไหมคะ ได้สิลูก แต่กลับบ้านก่อนค่ำนะคะแม่เป็นห่วง ค่ะแม่ ฟ้าใสเก็บกระเป๋าเป้จุ๊บแก้มแม่หนึ่งครั้งแล้วเดินออกจากบ้านไป เธอรู้สึกสบายใจขึ้นมาเล็กน้อยที่ได้ออกมาจากบ้าน ที่คาเฟ่บ้านสวนซึ่งอยู่ใกล้บ้านของเธอ ฟ้าใสกำลังนั่งคุยกับเพื่อนๆ ถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ฟ้าใส แกดูไม่ค่อยสดใสเลยนะมีอะไรหรือเปล่า เปล่าหรอก แค่เหนื่อยเหนื่อยนิดหน่อยเอง ฟ้าใสพยายามจะกลบเกลื่อนความรู้สึกของตัวเอง แต่เพื่อนๆก็สังเกตเห็นว่าเธอมีอะไรผิดปกติ ถ้ามีอะไรไม่สบายใจก็บอกพวกเรานะ เราเป็นเพื่อนกันต้องคุยกันได้ทุกเรื่องสิ ขอบคุณทุกคนจ้า คืนนี้ที่ห้องนอนของฟ้าใส เธอกำลังนั่งอยู่หน้ากระจกมองดูตัวเองในกระจกเงา ฟ้าใสรู้สึกว่าตัวเองกำลังเปลี่ยนไป เธอไม่ใช่เด็กสาวที่เคยร่าเริงสดใสเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ย้อนกลับไปเมื่อตอนฟ้าใสยังเด็ก เธอและพ่อแม่กำลังเล่นเกมอยู่ด้วยกัน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขสนุกสนาน เมื่อก่อนครอบครัวของฟ้าใสมีความสุขมาก แต่หลังจากที่พ่อแม่ต้องทำงานหนักขึ้น ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็เริ่มเปลี่ยนไป ฟ้าใสถอนหายใจออกมาลึกๆ ก่อนจะล้มตัวลงนอนบนเตียงแล้วหลับไปในที่สุด ขณะนี้เป็นเวลาใกล้เที่ยงที่ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ในวันหยุดสุดสัปดาห์ ผู้คนพลุกพล่านเต็มไปหมด ฟ้าใสเดินเล่นอยู่ในห้างสรรพสินค้าคนเดียว เธอรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตประจำวันจึงออกมาเดินเล่นเพื่อผ่อนคลาย ฟ้าใสเดินวนเวียนอยู่ในห้างสรรพสินค้าจนกระทั่งสายตาของเธอไปสะดุดเข้ากับร้านหนังสือ เธอเดินเข้าไปในร้านหนังสือทันทีราวกับถูกดูดด้วยแรงดึงดูดบางอย่าง ภายในร้านหนังสือ ฟ้าใสกำลังเลือกหนังสืออ่านอย่างเพลิดเพลิน จู่ๆก็มีเสียงเรียกชื่อเธอขึ้นมาจากทางด้านหลัง ฟ้าใส เธอหันไปตามเสียงเรียก ก็พบกับอาจารย์ธันวาที่ยืนอยู่ไม่ไกลนัก อาจารย์ มาทำอะไรที่นี่คะ ผมก็มาเดินเล่นเหมือนกัน พอดีเห็นคุณเลยเข้ามาทัก ทั้งคู่ยืนคุยกันอยู่ภายในร้านหนังสือ บรรยากาศดูเป็นกันเองและอบอุ่นกว่าตอนที่อยู่ในโรงเรียนมาก คุณชอบอ่านหนังสือแนวไหนเหรอ หนูชอบอ่านหนังสือหลายแนวค่ะ ทั้งนิยายโรแมนต์หรือแม้แต่หนังสือเกี่ยวกับปรัชญาอ่านได้หมดค่ะ อาจารย์ธันวายิ้มอบอุ่น ผมก็ชอบอ่านหนังสือเหมือนกัน คุณมีหนังสือแนะนำบ้างไหม มีค่ะ เล่มนี้เลยค่ะ ฟ้าใสหยิบหนังสือเล่มหนึ่งมาให้ดู อาจารย์ธันวายิ้มรับและขอบคุณเธอ ทั้งคู่คุยกันอย่างถูกคอจนลืมเวลาไปเลย จนกระทั่งได้ยินเสียงโทรศัพท์ของอาจารย์ธันวาดังขึ้น โอเคครับ ผมจะรีบกลับไป ฟ้าใสขอตัวก่อนนะครับ ค่ะ อาจารย์ หลังจากที่ลาจากกัน ทั้งคู่ต่างเดินแยกย้ายไป ฟ้าใสเดินออกจากร้านขายหนังสือไปด้วยความรู้สึกหัวใจพองโต เธอไม่เคยคิดว่าจะได้พบกับอาจารย์ธันวาในสถานที่แบบนี้ คืนนี้ที่ห้องนอนของฟ้าใส เธอกำลังนั่งอยู่หน้ากระจกมองดูรูปถ่ายที่ถ่ายกับอาจารย์ธันวาในวันนี้ ฟ้าใสรู้สึกร้อนวูบวาบขึ้นมาทุกทีที่นึกถึงอาจารย์ เธอเริ่มจะไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้อีกต่อไป ทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนี้กับอาจารย์นะ แล้วก็ล้มตัวลงนอนหลับไปในที่สุด วันนี้ที่โรงเรียนปัญญานิรันดร์ เป็นวันสำเร็จการศึกษาของนักเรียนชั้นม หก บรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและประทับใจ นักเรียนทุกคนแต่งกายในชุดครุยของโรงเรียนอย่างสวยงาม ฟ้าใสยืนอยู่กับเพื่อนๆรู้สึกตื่นเต้นกับวันสำคัญในชีวิตเป็นอย่างมาก ฟ้าใสมองไปรอบๆ เห็นเพื่อนๆกำลังหัวเราะคุยกันอย่างสนุกสนาน แต่ในใจของเธอกลับรู้สึกเหงาและเศร้าใจ เธอรู้ดีว่าหลังจากวันนี้ไปทุกคนก็ต้องแยกย้ายกันไป ฟ้าใส แกเป็นไงบ้างดูไม่ค่อยสดใสเลยนะ เปล่าหรอก แค่รู้สึกใจหายนิดหน่อยเอง เพราะพวกเรากำลังจะจากกันไปเรียนต่อที่อื่นกันแล้ว ฟ้าใสพยายามจะยิ้มให้เพื่อนๆแต่ก็ทำได้ไม่นานนัก ในพิธีมอบปริญญาบัตร บรรยากาศในโรงเรียนเต็มไปด้วยความเงียบสงบ ฟ้าใสเดินขึ้นไปบนเวทีเพื่อรับปริญญาบัตรจากมือของผู้อำนวยการโรงเรียน ขณะที่ฟ้าใสกำลังเอื้อมมือไปรับใบประกาศนียบัตร สายตาก็เหลือบไปเห็นอาจารย์ธันวาที่นั่งอยู่ด้านหลัง อาจารย์ธันวายิ้มให้เธออย่างอบอุ่นและให้กำลังใจ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีมอบประกาศนียบัตรแล้ว นักเรียนทุกคนก็มารวมตัวกันเพื่อถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ฟ้าใสเดินไปหาอาจารย์ธันวาด้วยสำนึกในบุญคุณ ขอบคุณอาจารย์ค่ะ ที่สอนหนูเป็นคนดีคนเก่งมาตลอดค่ะ ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ เป็นอาจารย์ที่ได้สอนนักเรียนเก่งๆอย่างคุณ ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากกว่า ทั้งคู่ยืนคุยกันอยู่สักพักก่อนที่อาจารย์ธันวาจะขอตัวจากไป ขอให้โชคดีกับอนาคตที่สดใสนะครับ ขอบคุณค่ะอาจารย์ วันเวลาผ่านไปสี่ปี เช้านี้ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ฟ้าใสในชุดครุยบัณฑิตกำลังยืนถ่ายรูปกับเพื่อนๆ รอยยิ้มของเธอสดใสกว่าครั้งไหนๆ เวลานี้ที่คาเฟ่ใกล้ๆมหาวิทยาลัย ฟ้าใสกำลังนั่งคุยโทรศัพท์กับแม่ เพราะแม่ไม่สามารถมาร่วมในการรับปริญญาครั้งนี้ได้ ค่ะแม่ หนูสบายดีค่ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วจะนำใบปริญญาไปฝากแม่นะคะ มีเพื่อนๆคอยให้ความช่วยเหลือและดูแลกันและกันเยอะเลยค่ะ ดีแล้วลูก แม่ดีใจที่ลูกมีความสุขนะคะ ฟ้าใสวางโทรศัพท์ลงแล้วถอนหายใจออกมาเบาๆ เธอคิดถึงอาจารย์ธันวามาก แต่ก็ไม่กล้าที่จะติดต่อไปหา เมื่อสี่ปีก่อนหลังจากจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมปัญญานิรันดร์ ฟ้าใสก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ใฝ่ฝันได้สำเร็จ เธอตั้งใจศึกษาเล่าเรียนอย่างเต็มที่ และได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ๆหลายคน เธอตั้งใจเล่าเรียนจนสำเร็จได้รับปริญญามาอย่างภาคภูมิใจ หลายปีผ่านไป ฟ้าใสได้ทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งตามที่ใฝ่ฝัน เธอมีชีวิตที่สุขสบาย แต่ก็ยังคงคิดถึงอาจารย์ธันวาอยู่เสมอ วันนี้ในร้านหนังสือที่เคยไปด้วยกัน ฟ้าใสเดินเข้ามาในร้านหนังสือแห่งนี้อีกครั้ง เธอหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาอ่านแล้วก็เผลอนึกถึงวันวานที่เคยมาที่นี่กับอาจารย์ธันวา ความคิดถึงทำให้ทนไม่ไหว ฟ้าใสตัดสินใจที่จะติดต่อหาอาจารย์ธันวา เธอเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาและพิมพ์ข้อความไปหาอาจารย์ธันวาทันที สวัสดีค่ะอาจารย์ จำหนูได้ไหมคะ หนูฟ้าใสเองค่ะ หลังจากส่งข้อความไปแล้ว ฟ้าใสก็รู้สึกตื่นเต้นและใจสั่นมาก เธอไม่รู้ว่าอาจารย์ธันวาจะตอบกลับมาหรือเปล่า หน้าจอโทรศัพท์สว่างวาบขึ้นมา มีข้อความตอบกลับมาจากอาจารย์ธันวา จำได้สิครับฟ้าใส เป็นไงบ้างสบายดีไหม ฟ้าใสยิ้มออกมาอย่างมีความสุข เธอรู้แล้วว่าความรู้สึกของเธอยังคงเหมือนเดิม แล้วฟ้าใสและอาจารย์ธันวาก็นัดเจอกันที่ร้านกาแฟบ้านสวนซึ่งเป็นร้านโปรดของเธอ ทั้งคู่คุยกันอย่างมีความสุขราวกับไม่ได้ห่างหายกันไปนาน ห้าปีผ่านไป หลังจากแต่งงานกัน ฟ้าใสและอาจารย์ธันวาก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พวกเขามีลูกชายและลูกสาวที่น่ารักน่าเอ็นดู และได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่น ขณะนี้ที่ชายหาดบางสะพานในวันอาทิตย์ท้องฟ้าแจ่มใสน้ำทะเลสีเขียวมรกต ฟ้าใสและอาจารย์ธันวากำลังเดินจูงมือกันอยู่ริมทะเล สายลมพัดโชยมาเบาๆพร้อมกับเสียงคลื่นกระทบฝั่ง ย้อนเวลาไปหลังจากที่ทั้งคู่ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ก้าวไปอีกขั้น พวกเขาตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ผมดีใจที่ได้เจอคุณนะฟ้าใส หนูก็เหมือนกันค่ะอาจารย์ ทั้งคู่ยืนมองพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน ความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย วันนี้เป็นวันครบรอบวันแต่งงานของทั้งคู่ ฟ้าใสและอาจารย์ธันวากำลังเดินจูงมือกันบนชายหาดกระหนุงกระหนิง ขอบคุณนะครับที่รัก ที่อยู่เคียงข้างผมมาตลอด ฟ้าใสยิ้มหวานให้กับสามีสุดที่รัก เสียงคลื่นกระทบฝั่งและลมทะเลอ่อนๆ สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและโรแมนติกเป็นอย่างมาก ริมฝีปากของเขาแตะริมฝีปากของเธอเบาๆ ก่อนจะค่อยๆขยับเป็นความเร่าร้อนขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งทั้งสองจมดิ่งอยู่ในความรักอย่างดูดดื่ม